สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเราจะมาที่แถบเอเชียของเรากันบ้างนะครับ ก็ออกมาจากตะวันออกกลางสักหน่อย โดยข่าวนี้ครับเป็นข่าวมาจากเกาหลีเหนือ ก็มีข่าวมาจากสำนักข่าวสปุตนิกนะครับซึ่งรายงานว่าในระหว่างการประชุมใหญ่ของพรรคแรงงานของเกาหลีนะครับเมื่อไม่นานมานี้ ประธานคิมจองอึนได้ตั้งข้อสังเกตถึงความจำเป็นของประเทศในการปรับปรุงกองกำลัง ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธนิวเคลียร์นะครับที่เกาหลีเหนือเนี่ยมีครอบครอง โดยเป้าหมายนะครับเพื่อการยับยั้งการโจมตีของประเทศอื่นพูดง่ายๆก็คือมีไว้นะครับเพื่อป้องกันตนเอง โดยเกาหลีเหนือนะครับมีการสวนสนามครั้งใหญ่ในกรุงเปียงยาง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยเกาหลีเหนือนะครับได้เปิดตัวขีปนาวุธนำวิถีที่ติดตั้งในเรือดำน้ำรุ่นใหม่ และก็ขีปนาวุธระยะสั้นนะครับแบบ เอส แอล บี เอ็ม ซึ่งเป็นแบบใหม่เช่นกันโดยสำนักข่าวกลางของเกาหลีเหนือครับหรือว่า เค ซี เอ็น เอ ได้รายงานนะครับในวันศุกร์ก็คือวันนี้ว่าการสวนสนามอย่างเป็นทางการของทหารเพื่อเฉลิมฉลองการสิ้นสุดของการประชุมพรรคครั้งที่ แปด ก็มีการนำเอาขีปนาวุธนะครับสองลูกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมาร่วมสวนสนามด้วย โดยนักวิเคราะห์ด้านการป้องกันนะครับได้ตั้งข้อสังเกตว่า เอส แอล บี เอ็ม ใหม่ของเกาหลีเหนือนะครับไม่เป็นที่รู้จักสำหรับพวกเขา โดยมีการคาดกันว่าชื่อของมันนะครับที่เกาหลีเหนือน่าจะตั้งนะครับน่าจะเรียกว่าปุกุกซองห้านะครับน่าจะชื่อประมาณนี้ แม้ว่า เค ซี เอ็น เอ ครับจะไม่มีการให้รายละเอียดนะครับว่าเจ้าขีปนาวุธตัวนี้เนี่ยชื่อว่าอะไร โดยสำนักข่าวยอนฮับครับของเกาหลีใต้ ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงโซลนะครับรายงานว่าคณะเสนาธิการร่วมของเกาหลีใต้ได้มีการออกแถลงการแบบง่ายๆ ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังวิเคราะห์นะครับว่าสิ่งของทางทหารที่เกาหลีเหนือนำออกมาสวนสนามเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด โดยทางเกาหลีใต้นะครับได้มีการคาดกันว่าขีปนาวุธของเกาหลีเหนือที่นำออกมานะครับอาจจะคล้ายกับขีปนาวุธที่มีการทดสอบหลายครั้งในทะเลญี่ปุ่นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า ซึ่งถูกระบุว่าเป็นขีปนาวุธระยะสั้น โดยการที่เกาหลีเหนือขนเอาขีปนาวุธออกมาโชว์ขนาดนี้นะครับก็จะเป็นการกระตุ้น เพราะเนื่องจากเปียงยางนะครับให้คำมั่นว่าจะมีการหยุดการทดสอบขีปนาวุธระยะไกล โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็ได้มีการเจรจาด้านนิวเคลียร์กับนายคิมจองอึนนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า แต่คาดว่าข้อตกลงดังกล่าวนะครับจะไม่รวมถึงขีปนาวุธระยะสั้นด้วย นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่าในการประชุมพรรคแรงงานของเกาหลีเหนือนะครับก็ได้มีการจัดสวนสนามเพื่อโชว์ศักยภาพแล้วก็ยุทโธปกรณ์ใหม่ของทางเกาหลีเหนือนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือเนี่ยขนออกมา รูปร่างหน้าตานะครับคล้ายๆกับอิสกันเดอร์ของทางรัสเซีย จะเห็นว่ามีลักษณะคล้ายๆกัน และก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นขีปนาวุธที่ติดตั้งเรือดำน้ำนะครับ ก็จะเป็นลูกใหญ่ๆหน่อย หากท่านผู้ชมนะครับเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ